ถ้าคุณดูไลฟ์แล้วคุณมีกำลังที่ทยอยเก็บใน สิบ ปีนี้ จากปี สองพันยี่สิบห้า ไปถึง สองพันสามสิบห้า แล้วคุณเก็บได้เกิน ศูนย์จุดสอง Bitcoin ผมว่าคุณเกษียณได้ สวัสดีครับ ผมโค้ชลัคนะครับ จากเพจนักลงทุนคริปโต แล้วก็ YouTube GoodLuck investnow นะครับ เรื่องการลงทุนใน Cryptocurrency หรือว่า Bitcoin อะไรพวกนี้นะครับ เราก็มาพูดคุยกันในทุกวันพุธประมาณ สี่ทุ่มแบบนี้เราก็จะมาพูดคุยกัน แล้วมาไลฟ์แล้วเรามาคุยกันว่าการลงทุนการจัดสรรเงิน หรือการวางแผนเกษียณด้วยการลงทุนใน Cryptocurrency มันเป็นยังไงนะครับ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพชัดว่าไอ้สิ่งที่ผมกำลังนำพาคุณไปเรื่องการลงทุนเรื่องตัดสินใจการการใช้ Bitcoin เป็นแผนเกษียณมันเป็นประมาณไหน ซึ่งคุณจะได้เห็นภาพคร่าวๆ เมื่อเช้าเกิดหลุมยุบกันใช่ไหม แล้วก็เฮ้ยเราอยู่ในเหตุการณ์ที่ความไม่แน่นอน ใช้คำว่าเราใช้ชีวิตไปเราก็ไม่แน่นอนเป็นปกติอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่รู้เลยก็คือเราไม่รู้ว่าว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับโครงสร้างต่างๆอ่ะมันถูกเก็บไว้นานขนาดไหน หรือมันจะเกิดปัญหากับเราสักเมื่อไหร่เช่นเดียวกันสิ่งที่ผมเชื่อว่าเราสามารถวางแผนไว้ได้คือโครงสร้างทางการเงินที่เราออกแบบไว้เป็นอย่างดี ถ้าเราออกแบบโครงสร้างทางการเงินไว้ตั้งแต่วันนี้ในระยะเวลา สาม ปี ห้า ปี หรือประมาณ สิบ ปี แน่นอนว่าเราสามารถวางแผนว่ามันจะใช้ชีวิตยังไงได้ เงินที่เราได้มาเดือนหนึ่ง ห้าหมื่น แสนหนึ่ง เจ็ดหมื่น แปดหมื่น อะไรก็ตาม ถ้าเราวางแผนจัดการไว้ดีๆ เรามีโอกาสแผน เรามีโอกาสเกษียณกันได้ทุกๆคน ผมเชื่อมั่นแบบนั้น และคุณก็เช่นเดียวกันก็สามารถเกษียณได้ ถ้าคุณวางแผนและจัดสรรเงินวางไว้ถูกที่จริงๆ ถ้าลงทุน Bitcoin วันนี้ยังทันหรือเปล่า มันยังทันหรือเปล่า ตลอดทุกๆปีจะมีคนถามคำถามผมนี้ เอ่อ ถาม ถามคำถามผมแบบนี้ว่าโค้ชลัคครับ ถามจริง ซื้อ Bitcoin ตอนนี้ทันไหม มันเป็นคำถามที่ นักเรียนผมตั้งแต่รุ่นหนึ่ง ตั้งแต่รุ่นหนึ่งคือผมเริ่มสอนนะ ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดผมเริ่มสอน เขาก็ยังถามผมตอนนั้นราคา Bitcoin อยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน เหรียญ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญนะ ประมาณ สามสี่ แสนนะครับ ก็ถามผมว่า โค้ชซื้อแบบนี้ทันไหม เออ ซื้อทันไหม ผมก็ตอบว่า ก็ต้องมาดูว่าเป้าหมายคืออะไร มันเป็นคำถามที่ถามมาตลอดทางตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ช่วงลงไปเหลือ สามพัน เหรียญก็มีคนถาม ซื้อตอนนี้ทันไหม อ๋อ ตอน สามพัน เหรียญคนไม่ถาม ตอน สามพัน เหรียญคนไม่ถาม คนกลัวหมดแล้ว แล้วก็ไม่ถามผมเลย แต่พอราคามันเริ่มขึ้น สี่หมื่น ห้าหมื่น จะคนจะเริ่มถามมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นแบบนั้นตลอด ก็พอถามมาตลอดแบบนี้แหละ เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย มันจะเป็นคำถามที่มันจะต้องถามแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าคำถามนี้จะมีมาเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา งั้นถามตอนนี้แหละ และสรุปตอนนี้ยังทันไหม และเป้าคือจะเก็บไว้อีก ห้า ปี สิบ ปีไม่รีบ เดี๋ยวฟังไลฟ์นี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าไลฟ์นี้แหละ คือตอบคำถามคนอย่าง อย่างคุณเจมส์เนี่ยแหละ นะครับ ว่าเก็บตอนนี้ทันหรือเปล่า นะ เรามาดูกัน เราไม่ค่อยๆมาดู ถ้าแบบสั้นๆเลยนะ ว่าเก็บ Bitcoin ตอนนี้ทันไหม ผมจะตอบให้สั้นๆว่า ทัน ปิดไลฟ์ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> กลับมา ทันครับ ทันครับ ทันมันจะทันแบบไหน เอ่อ วันนี้ผมไม่ได้สอนเทรดเลยนะ ไม่ได้สอนดูกราฟ ไม่ได้สอนดูว่าบอกสูตรพิเศษอะไร แต่ผมจะสอนให้คุณเห็นว่าให้เห็น stat อะให้เห็นสถิติบางอย่าง มาดูเหตุผลกันว่าทำไมมันถึงทัน แล้วคุณจะต้องเก็บเท่าไหร่ เก็บแบบไหน เก็บยังไง สิ่งที่ต้องเริ่มคิดก่อนว่าไอ้การที่เราเก็บ Bitcoin เนี่ยมันยังทันไหมมันมันเกิดมาจากอะไร เราต้องพาคุณไปดูว่าถ้าคุณวางแผนแบบเป็นนักเก็งกำไรอ่ะสิ่งที่ต้องคุณต้องคิดอยู่เสมอคือเอ้ยวันนี้ราคา Bitcoin มันจะขึ้นไปเท่าไหร่ วันนี้นะพรุ่งนี้หรือว่าเดือนหน้าราคา Bitcoin มันจะขึ้นอีกไหมตอนนี้ประมาณแสนหนึ่งกว่าๆใช่ไหมเออแสนหนึ่งกว่าๆแสนหนึ่งสามมั้งมันจะขึ้นอีกไหมหรือมันจะลงมันจะขึ้นไปเท่าไหร่มันจะลงไปเท่าไหร่ถ้ามันลงไปเหลือ หกพัน จะรับได้ไหมหรือมันจะขึ้นไปแสนห้าหรือมันจะ สองแสน ไหมถ้าคุณมองแค่ประมาณเดือนสองเดือนแบบนี้คุณจะต้องอยู่กับคำถามนี้ตลอดเวลาเลยแต่ในทางกลับกันถ้าผมพาชวนคุณดูถ้าคุณคิดไว้ว่ามันมีสมการการเติบโตของมันมันมีโครงสร้างการเติบโตของราคามันมีโครงสร้างทาง financial structure ของ Bitcoin ของมันว่าโครงสร้างที่ที่ตัวมัน issue เหรียญออกมามันจะขนาดไหนแล้วมันจะราคามันจะขึ้นไปอีกถ้าในภาพยาวๆมันจะขึ้นไปขนาดไหนแต่ก่อนจะพาไปเรื่องราคาสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องขยี้คือเราทุกคนอยู่บนความจริงอันเจ็บปวดเราทุกคนอยู่บนปัญหาที่เกิดทั้งทั้งที่รู้และไม่รู้ถึงคุณจะไม่คิดว่าคุณไม่อยู่แต่คุณก็ยังอยู่ ตราบใดก็ตามที่คุณยังใช้ มาตรฐานทางการเงินเดียวกันกับรัฐผมไม่ได้มาบอกให้คุณเอาตัวเองออกจากรัฐนะไม่ได้บอกว่าให้คุณไปตั้งประเทศเอกราชอะไรนะ แต่ให้คุณต้องเข้าใจว่าระบบการเงินปัจจุบันเรากำลัง collapse อยู่เรากำลังค่อยๆเสื่อมทำให้ทรัพย์สินมูลค่าของคุณมันเสื่อมลงมันเป็นยังไงผมให้ตัวแทนรุ่นหนึ่งคนตัวแทนรุ่นคนนี้จริงๆเขาชื่อเก่งอายุประมาณสามสิบหกเขาก็ติดปัญหาวังวนความจนอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากแบบนี้ครับเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากสำหรับคนที่ทำงานประจำเรื่อยๆคนที่ทำงานซ้ำๆคนที่ทำงานมาสักระยะเวลาหนึ่ง ห้าปีสิบปีสิบห้าปีแล้วคำถามคือปีนี้เงินเดือนขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ปีนี้รายได้ของคุณขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ปีนี้คุณมีเงินเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์จ้ะบางคนบอกอ๋อเงินเดือนปีนี้ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ บางคนขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนไม่ขึ้นจ้ะเอา stat มาให้ดูว่าเวลาเงินเดือนขึ้นสิบปีหลังสุดอันนี้เป็นแค่ค่าจ้างนะค่าจ้างขั้นต่ำนะอยู่ตั้งแต่ปีห้าสามไปจนถึงปีหกสอง เอาแบบสรุปสรุปเลยละกันเอาแบบสรุปสรุปเลยภาพสรุปสิบปีครับค่าแรงรายวันเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินเดือนป.ตรีจบใหม่เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าข้าวกะเพราเพิ่มขึ้นเท่าตัวกว่าค่าเฉลี่ยเงินเฟ้ออยู่ประมาณ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิบปีสิบปีเท่านั้นนี่คือค่า stat โดยเฉลี่ยของคนในกรุงเทพในประเทศไทยหรือถ้าให้คิดภาพอีกแบบหนึ่งนะครับมันเกิด inflation ความเป็นจริงของ inflation อยู่ขนาดไหนโดยเฉลี่ยแล้วโดยเฉลี่ยแล้วเงินเฟ้อจริงๆอยู่ที่อัตราประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเงินของคุณ รายได้ของคุณโตไม่ทัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฟังนะ ถ้ารายได้ของคุณโตไม่ทัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณกำลังจนลง ย้ำอีกครั้ง ถ้าเงินที่คุณได้หาได้ในแต่ละปี โตไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณกำลังจนลง เพราะมันมีใครบางคนพิมพ์เงินเพิ่มมากกว่านั้นอยู่ ดังนั้นการลงทุนทั้งหมดที่คุณลงทุน ที่คุณหาเงินได้ หรือคุณหาเงินแล้วเอาไปไว้ตรงไหนก็ตาม และผลตอบแทนต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณกำลังจนลง คุณกำลังจนลงปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นี่คือความเป็นจริง มันมีใครบางคนพิมพ์เงิน มันมีใครบางคนที่ทำให้มูลค่าเงินของคุณเสื่อมค่าลง ผมไม่ได้โทษใครบางคน มันเป็นระบบแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นมานาน แล้วก็เกิดขึ้นมาต่อเนื่องต่อเนื่อง ดังนั้นถ้าข้าวของในหน่วยดอลลาร์เฉลี่ยเติบโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นคือเหตุผลอย่างหนึ่งที่ราคาทองคำมันเหมือนสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สูงขึ้นแค่ค่าข้าวของของคุณมันขึ้น เงินของคุณเสื่อมค่าลง เสื่อมค่าลง เสื่อมค่าลง เสื่อมค่าลงทุกๆปี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองสี่แปดห้า ชามละห้าสตางค์ สองห้าหกเจ็ด ชามละห้าสิบ เจ้า แพงขึ้นประมาณแสนเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย แปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เท่าๆกับอัตราพิมพ์เงิน อันนี้ผมอ่านตัวใหญ่ให้ เฉลี่ยประมาณ แปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นี่คือวังวนความจนจริงๆ แปลว่าอะไร แปลว่าเงินคุณถ้ามันไม่ทำงาน คุณจะจนลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าคุณลงทุนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะจนลง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าคุณลงทุนหรือคุณเก็บไว้ในธนาคาร สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณจะจนลงปีละประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ งั้นคำตอบคืออะไร แล้วคำทางออกคืออะไร ให้มองภาพยาวๆ ให้มองภาพไกลๆ สามปี ห้า ปีเป็นอย่างน้อย ให้ลองคิดภาพตามแล้วกันว่า ถ้าคุณเป็นคนทำงานมาเงินเดือน ห้าหมื่น บาท สมมุตินะ เป็นพนักงานระดับผู้จัดการเงินเดือน ห้าหมื่น หกหมื่น อ่ะ ห้าหกหมื่น เงี้ย ทำไป สี่สิบ ปีจนอายุ ห้าหกสิบ สุดท้ายคุณไม่มีตังค์พอเกษียณอะคุณก็ต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆ ต้องหาไปเรื่อยๆ คุณเห็นบางคนยังต้องมาขายของ ถ้าคนที่ชอบการขายของ คนที่ชอบแบบมาทำงาน is okay แต่ถ้าไม่ชอบล่ะ ต้องพยายามตัวเองหาเลี้ยงตัวเองให้ได้ และนำพาความยากจนนั้นส่งให้ลูกให้หลานคุณต่อไป ผมว่านั่นไม่ใช่ชีวิต ผมว่านั่นไม่ใช่เหตุผลที่คุณควรจะต้องทำงานไปจนตลอดเวลา แล้วคำตอบของคำถามนี้คืออะไร คำถามที่ถามผมว่า แล้วลงทุน Bitcoin จริงๆทันไหม ผมให้เหตุผลแบบนี้ครับ ทำไมถึงต้องลงทุนหรือว่าเก็บทรัพย์สินของคุณในรูปแบบของ Bitcoin อย่างที่หนึ่งครับ supply มีจำกัด ไอ้ที่เกิด inflation ที่พิมพ์เงินเกินขึ้นมา แล้วทำให้เงินเฟ้อของคุณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะ เพราะ supply มันไม่จำกัด เขาคุยแล้วเพิ่มเพดานหนี้ เพิ่มเพดานหนี้ ประเทศไทยกำลังจะเพิ่มเพดานหนี้อีกรอบนะแล้ว ถ้าไม่เปลี่ยนรัฐบาลซะก่อนจะเพิ่มเพดานหนี้อีกรอบหนึ่งแล้ว แต่เปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะครับ ก็อาจยังไม่เพิ่มเร็วๆนี้ อาจจะมีรอ นโยบายอะไรออกมาก่อน แต่สุดท้ายต้องเพิ่มไหมเพิ่มแน่ๆ อย่างที่ สอง ครับ ทุกๆ สี่ ปีจะมี halving cycle ครับทำให้มีรอบที่จะรับคนใหม่ขึ้นรถ และทุกๆ สี่ ปีมูลค่าจะโตสวนกับเงินเฟ้อเสมอ ให้คิดภาพตามผมนะ เงินมีอัตราการเฟ้ออยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีพิมพ์เพิ่ม หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พองเพิ่มมากขึ้น เหมือนลำไยที่ผลิตออกมาล้นตลาด ล้นแล้วล้นอีกล้นแล้วล้นอีก พอของมันล้นตลาด มูลค่ามันจะลดลง ถูกต้องไหม แต่ Bitcoin เกิด halving จะผลิตลดลง ลดลง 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 และส่วนต่างของ gap เนี่ยแหละ เป็นที่มาของราคาของมัน อย่างหนึ่งผลิตเพิ่มขึ้น อย่างหนึ่งผลิตลดลงทุกๆ สี่ ปี ส่วนต่างของ gap นี่คือสิ่งที่ทำให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นของ Bitcoin cycle ล่าสุดปีอะไรครับ ต้องบอกว่ามีการ halving รอบล่าสุดคือปีที่แล้วประมาณเดือนเมษา ปีที่แล้วประมาณเดือนเมษา อย่าเพิ่งซีเรียสเรื่อง cycle เพราะเรามองมากกว่า cycle ทุกๆ cycle เรามีโอกาสในการทำเงินอยู่แล้ว ข้อที่ สาม ครับที่ทำไมจะเป็นต้อง Bitcoin เพราะว่าถ้า Bitcoin ย้อนหลัง สิบ ปี ตั้งแต่ Bitcoin เกิดมา ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่าทรัพย์สินอื่นๆ ทั้งหมด Bitcoin ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่าทรัพย์สินอื่นๆทั้งหมด ผมให้แค่ สี่ ปีหลังสุดเลยก็ได้ สี่ ปีหลังสุดมันไม่ใช่ตัวตอนที่เติบโตสูงสุดนะ แต่ถ้าให้คิดทุกๆ สี่ ปีไม่มีจุดไหนในมูลค่าของราคา Bitcoin เลย ถ้าคุณทำการ ดี ซี เอ ดี ซี เอ คือทยอยซื้อเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆเดือนหรือทุกความถี่ของคุณ อาจจะทุกสัปดาห์ทุกเดือนอะไรก็ว่ากันไป ถ้าคุณ ดี ซี เอ เข้าไปเรื่อยๆ โดยสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน เหมือนกันทำเงินแล้วก็เก็บออมทำเงินเก็บออมทำเงินเก็บออม สมมุติว่าประมาณสัก ห้าหก หมื่น แล้วก็เก็บออมสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนละประมาณ หกพัน หกพัน หมื่นหนึ่ง แปดพัน หมื่น หมื่น หมื่นหนึ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ Compound Annual Growth Rate หรือว่า ซี เอ จี อาร์ ของ Bitcoin จากเงินที่คุณใส่เข้าไปจะอยู่ประมาณ สิบเก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หรือประมาณโดยเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ตีเวอร์ เพราะถ้า ประเมินที่ สิบ ปีนะ ถ้าประเมินที่ สิบ ปีนะ ในการลงทุนแบบ ดี ซี เอ มันจะได้หลายพันเปอร์เซ็นต์มากๆเลย ผมเอาแค่ สี่ ปี ไม่ว่า สี่ ปีท่อนไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเริ่มที่ราคาที่สูงที่สุดก็ตาม หรือเริ่มที่จุดที่ต่ำที่สุดก็ตาม ยังไงผลตอบแทนถ้า ดี ซี เอ เกิน สี่ ปี ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนคุณจะเกิน สิบเก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ แม้แต่ตอนที่แย่ที่สุดแล้วนะ ซื้อที่ดอยและ ดี ซี เอ ที่จากตั้งแต่ยอดดอยไปเกิน สี่ ปี ก็ผลตอบแทนเฉลี่ยพอครบเกิน สี่ ปีไปส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หาร สี่ ปีออกมาประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เก็ตภาพที่ผมพูดอยู่เนาะ เก็ตนะ cycle ล่าสุดปีอะไร อธิบายการเพิ่มเพดานหนี้ได้ไหมครับ โอ้โห การเพิ่มเพดานหนี้นี่พูดแล้วยาว การเพิ่มเพดานหนี้ส่วนใหญ่ถ้าถ้ามันไม่ได้เกิดในประเทศไทยอย่างเดียว มันอาจจะเกิดจากเงินของสหรัฐเงิน ยู เอส ดอลลาร์เขาบอกว่าปัญหาเศรษฐกิจของเขาอ่ะมีมีปัญหาแล้วเงินฝืดเคืองมาก มันไม่มีเงินในการใช้นู่นใช้นี่ ไม่มีการในการที่อย่างยกตัวอย่างอย่างโควิด สิบเก้า พอเงินไม่พอสิ่งที่เขาจะทำคืออะไรทำการกู้ยืม กู้ยืมด้วยการออกพันธบัตรให้คนหรือว่าให้ต่างประเทศมาซื้อพันธบัตรของอเมริกา โดยการันตีผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป ซึ่งไอการการันตีผลตอบแทน สิบ year yield bond อะไรตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในระยะเวลา สิบ ปีต่อไป มันคือเอาเงินอนาคตมาใช้ ดังนั้นมันไอการที่เพิ่มเพดานหนี้มันเลยทำให้ supply ของเงินน่ะแทบไม่จำกัดเลย มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆ ถ้าแค่ผ่านกฎหมายออกมา เหตุผลข้อที่ สี่ทำไมต้องเป็น Bitcoin เพราะอะไร เพราะกระบวนการถ้าคุณเป็นนักเก็บสะสม คุณไม่จำเป็นต้องเฝ้าจอเลย คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งเทรดเลย สิ่งที่คุณต้องทำคือ ดี ซี เอ ทยอยเก็บออม หาเงินได้ ฟังนะ หาเงินได้กินใช้ใช้ชีวิตและเก็บออมทั้งหมดเป็น Bitcoin หาเงินได้กินใช้ชีวิตและเก็บออมทั้งหมดเป็น Bitcoin กระบวนการมีแค่นี้ หาเงินได้ใช้ชีวิต เก็บออมทั้งหมดเป็น Bitcoin คุณไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอ คุณไม่จำเป็นต้องดูราคา คุณไม่จำเป็นต้องเทรดได้ คุณไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำว่าราคามันจะสูงหรือจะต่ำขนาดไหนทำไมทำไมทำไมกระบวนการแบบนี้ผมถึงกล้าบอกออกมาพูดแบบนี้ว่ามันทำแล้วเกิดผลลัพธ์ได้ เพราะมันมีหลักฐานที่ผมทำที่นักเรียนผมทำที่ผมบอกให้นักเรียนผมทำและ on process แล้วมันทำได้กันทุกๆคนว่ามันจะถึงเป้าหมาย และเป้าหมายคำถามที่ต้องถามว่าเป้าหมายของการเกษียณด้วย Bitcoin มันอยู่เท่าไหร่ เป้าหมายของการเกษียณโดย Bitcoin มันอยู่เท่าไหร่กัน เรามาดูกัน ถ้าปี สองพันสามสิบห้า อันนี้คือการ forecast มูลค่า run regression ออกมาแล้วมูลค่าของ Bitcoin ราคาของ Bitcoin จะอยู่ประมาณขนาดไหน ผมตีกราฟให้เห็นว่าสังเกตว่ามันมีเส้นแนวนอน เส้นแนวนอนสีแดงเนาะกับเส้นแนวตั้ง เส้นแนวตั้งสีเขียว อันนี้ประเมินเป็นการ forecast โดย CoinLaw นะครับ CoinLaw ก็ run regression ออกมาแล้วทำออกมาแบบคร่าวๆว่าถ้าราคามันวิ่งมันก็อาจจะสวิงแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้ดูประมาณปี สองพันสามสิบห้า สองพันสามสิบห้า ราคามันอาจจะอยู่ประมาณสักประมาณ ตีกลมๆสักประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ตีประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น จนถึงประมาณ แปดแสน สี่แสนห้าหมื่น ถึงประมาณ แปดแสน อ่ะผมตีเลขกลางๆไว้สัก ห้าแสนละกัน ห้าแสน ยู เอส ดี ต่อหนึ่ง Bitcoin ตอนนี้ราคา Bitcoin เท่าไหร่นะ หนึ่งแสนหนึ่ง ใช่ไหมถ้า forecast ไปแล้วมีการสะบัดสะบัดจุดต่ำสุดของปีประมาณ สามสิบห้า ของประมาณปี สามสิบห้า นะนี่สะบัดสะบัดแย่ๆแล้วนะ อยู่ประมาณ สี่แสนเนาะผมตีเลขกลางๆไว้สัก ห้าแสนละกัน โอเคไหมแปลว่ามีโอกาสมูลค่ามากกว่านี้อีก ห้าถึงหก เท่า แบบแย่ๆ ผมไม่ได้ตีที่ แปดแสนนะ ผมตีที่ประมาณ ห้าแสนนะ ห้าถึงหก เท่าแบบแย่ๆ โอเคนะ ไปกันต่อคำถามคือถ้าคุณอยู่ในแต่ละประเทศ คุณจะต้องใช้ Bitcoin เท่าไหร่ในการเกษียณ ก็มีคน run ออกมาครับ ค่าเงินเฟ้อของแต่ละประเทศประมาณเท่าไหร่ และค่าดำรงชีพของแต่ละประเทศมูลค่าอยู่เท่าไหร่ ถ้าอายุของคุณอยู่เท่านี้ไล่ไปตั้งแต่ ห้า ขวบจนถึง เจ็ดสิบห้า ขวบ คุณจะต้องใช้ประมาณขนาดไหน ไทยแลนด์อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวกดไลค์กดซูมเข้าไป ไทยแลนด์ครับ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ปี สามสิบห้า นะ คืออีก สิบ ปีต่อจากนี้นะ ตามผมทันเนาะ อีก สิบ ปีต่อจากนี้ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง Bitcoin ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง Bitcoin ตอนนี้ Bitcoin เราประมาณ สามแสน สมมุติคุณมี ศูนย์จุดหนึ่ง Bitcoin ณ ตอนนี้ คูณไปประมาณสัก ห้า เท่า สัก หก เท่า สามแสน ห้าแสน เอาอายุ ห้า ขวบแล้วกัน ห้า ขวบก็อยู่ประมาณสัก สอง ศูนย์จุดสอง บี ที ซี เนาะ ก็ประมาณ สี่ ล้าน สามสี่ ล้าน คิดภาพตามนะ ตีเลขกลมๆประมาณ สามสี่ ล้าน ตามที่ผมพูดทันอยู่เนาะ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าทั้งไลฟ์เนี้ยอายุไม่ต่ำกว่า ห้า ขวบ ทั้งไลฟ์เนี้ยที่คุณดูไลฟ์หรือคุณมาดูวิดีโอย้อนหลัง ถ้าคุณอายุไม่ต่ำกว่า ห้า ขวบ คุณมี ศูนย์จุดสอง บี ที ซี คุณสามารถเกษียณได้ จริงใช่ไหม ศูนย์จุดสอง บี ที ซี ประมาณ ห้าหก ล้าน สมมุติใช้แค่ประมาณ ห้าหก ล้านนะ คุณเอาไปลงทุนแบบค่าเฉลี่ยของนักลงทุนทั่วๆไป ที่ผลตอบแทนสักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ มีสัก หก ล้านได้ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนอยู่ประมาณสัก สามสี่ หมื่นแล้ว ก็พอใช้แบบถ้าเป็นคนแก่ไม่ได้กินไม่ได้อยู่หรูอะไรมาก ไม่ได้ทำงานอะไรฟุ่มเฟือยเยอะ ก็พออยู่ได้ถูกต้องไหม นี่ผมคิดขั้นต่ำที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ คิดแบบโคตร minimum worst case แล้วก็ยังอยู่ได้ แปลว่าอะไร ถ้าคุณดูไลฟ์แล้วคุณมีกำลังที่ทยอยเก็บใน สิบ ปีนี้จากปี สองพันยี่สิบห้า ไปถึง สองพันสามสิบห้า แล้วคุณเก็บได้เกิน ศูนย์จุดสอง Bitcoin ผมว่าคุณเกษียณได้ คำถามคือแล้วอย่างเงี้ยเรียกว่ายังทันไหมอ่ะ ยังทันไหม ทันสำหรับรอบนี้หรือทันสำหรับเกษียณของคุณในอีกสิบปี ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะเกษียณสมมุติไม่ไม่สิบปีขอห้าปีพอ คุณแบบอยากรีบอยากรีบห้าปี คุณก็อาจจะต้องร่นระยะเวลาเข้ามา แทนที่จะห้าปี ผมเคยนั่งคำนวณ ห้า ปีมันอาจจะใช้ปริมาณของ Bitcoin เยอะกว่านี้หน่อย เพราะว่ามูลค่า Bitcoin ยังไม่พุ่งขึ้นไปถึงตรงนั้น ใช้มากกว่าประมาณ สองจุดห้า เท่า สมมุติถ้าคุณจะเกษียณในอีกห้าปีเลย แปลว่าคุณอาจจะต้องมีสักจุดสี่ จุดห้า ประมาณนี้ คุณสามารถเกษียณได้ในอีกห้าปีแบบค่อนข้าง confirm ไม่ได้เอามันไปสร้าง PassiveIncome ด้วยนะ แต่เอามันไปทยอยค่อยๆขายเพื่อใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เดือนละ สามหมื่น ห้าหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น แบบนั้น ตามผมทันอยู่เนาะ ดังนั้น ดังนั้นคำถามคือแล้วทันไหม คุณคิดว่าคุณทันไหม ถ้าผมพูดแบบนี้ว่าในอีก สิบ ปี เกษียณในอีก สิบ ปี ปี สองพันสามสิบห้า คุณหา ศูนย์จุดสอง Bitcoin หรือสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง Bitcoin คุณคิดว่าคุณหาทันไหม ให้หลับตาพูด ถ้าคุณหาเงินได้เดือนละสักประมาณ หกเจ็ดหมื่น ผมว่าคุณยังไงก็การันตีว่าหาทัน เพราะราคาปัจจุบัน Bitcoin ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มันแค่ สามแสน สี่แสน เองนะ แต่ถ้าคุณเก็บเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นผมไม่การันตีผมบอกไม่ได้ ผมบอกไม่ได้ เพราะผมไม่เข้าใจอัตราเติบโตของแต่ละอย่างเหมือนกัน แต่ถ้าคุณอยากรู้อัตราเติบโตของแต่ละอย่างไปรันสมการคณิตศาสตร์กลับมา แล้วดูซิว่ามูลค่ามันจะอยู่ประมาณขนาดไหน ถ้ามันมีอะไรนานกว่า สิบ ปี ผมให้เลือกแผนนี้เป็นแผนที่ช้าที่สุดในการเกษียณ ตามผมทันเนาะ ถ้าคุณ สามารถเก็บได้เกิน ศูนย์จุดสอง Bitcoin ณ ตอนนี้หรือประมาณ หกเจ็ด แสน เจ็ดแสน ประมาณนั้น ณ ตอนนี้ผมเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าภายในปี สองพันสามสิบห้า คุณจะมีเงินเพียงพอสำหรับตัวคุณเอง ถ้าคุณจะพอสำหรับลูกหลาน อันนี้คุณต้องวางแผนต่อ ตามสิ่งที่ผมพูดทันเนาะ ดังนั้นในมุมผม Bitcoin ไม่ใช่ของเล่นสำหรับเก็งกำไรครับ ไม่ใช่ของที่เอาไว้หาว่าจะทำเงินได้อีกเท่าไหร่ แต่ถ้าใครสอนคุณมาบอกว่า Bitcoin เป็นความเสี่ยงสูง อันนั้นเป็นเป็นความเชื่อของเขา เพราะผมใช้มันเป็นแผนที่แย่ที่สุด จริงๆผมคิดไว้ตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ว่าอีก แปด ปีแย่ที่สุดของผมคือเกษียณได้ตอนนั้น แต่จริงๆผมทำได้ตั้งแต่ปีที่ สาม ที่ สี่ แล้ว เกินกว่าตั้งความตั้งใจ เพราะว่าผมตั้งใจจะให้ครอบครัวผมคนละหนึ่ง Bitcoin ด้วย ดังนั้นคำถามที่ถูกว่า Bitcoin ยังทันไหม อยากให้เปลี่ยนคำถามว่าคุณจะเริ่มเก็บมันเมื่อไหร่ จะเริ่มเก็บมันหรือยัง ถ้าคุณยังถามว่ายังทันไหม มันเป็นคำถามที่ค่อนข้างสั้น แต่ถ้าผมถามคุณว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง Bitcoin คุณจะเริ่มเก็บมันเมื่อไหร่ เพื่อการันตีขั้นต่ำว่า สิบ ปีต่อจากนี้คุณจะเกษียณได้ ผมอยากถามคุณ คุณจะเริ่มเก็บมันเมื่อไหร่ ผมมี framework ง่ายๆครับ ที่ช่วยให้คุณตัดสินใจและวางแผนในเรื่องการเก็บทรัพย์สินที่ชื่อว่า Bitcoin ในระยะเวลาให้มันลดระยะมามาจาก สิบ ปีให้ลดมาสักประมาณ ห้า ปีถึง แปด ปีแล้วจบชัวร์ๆผมเรียกสิ่งนี้เรียกว่า Golden Bitcoin Strategy กลยุทธ์ Bitcoin ทองคำทำยังไงให้ Bitcoin มันเป็นตั๋วทองคำที่จะการันตีชีวิตเกษียณของคุณ และทำให้คนข้างหลังของคุณมั่นใจได้ว่าป๊ามาตอนที่ Bitcoin ราคาไม่ถึงแสนเนี่ยป๊าป๊ามาม่าทำอะไรอยู่ อ๋อ ตอนนั้นขายขายกิ่งไปตั้งแต่ตอนสองหมื่นแล้วอ่ะ <laughs> ก็มาไม่รู้นี่นะ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ก็ไม่เป็นไรแต่แต่ป้ามันเริ่มเก็บใหม่ตอนราคามันเริ่มหนึ่งแสนนะ ตอนรุ่นลูกของคุณราคา Bitcoin จะไปเท่าไหร่ ผมคิดภาพตามเล่นๆ ผมคิดภาพตามเล่นๆ ถ้าย้อนกลับไปอ่าลูกชายผมเพิ่งสามเดือนใช่ไหม ผมคิดภาพเล่นๆนะว่าถ้าลูกชายผมสาม สามเดือนตอนนี้ผ่านไปอีกสิบปี ปี สองพันสามสิบห้า เขาอยู่ประมาณ สี่แสนใช่ไหม ผมให้เก็บไว้ให้สัก ศูนย์จุดสอง Bitcoin ตอนเขาสิบขวบเขาเกษียณได้เลย ก็เป็นการทำหน้าที่ของพ่อคนหนึ่งก็น่าจะจบเหมือนกันเนาะ ส่วนเขาจะเอาไปตัดสินใจลงทุนอะไรต่อก็ก็แล้วแต่เขา แล้วคุณล่ะ ตัดสินใจไว้ยังไง อ่ะ เราไปพูดถึงเรื่อง Golden Bitcoin Strategy Golden Bitcoin Strategy ของผมครับ มีอยู่ด้วยกัน สี่ ตัวอักษร S A V E Save Save ย่อมาจากอะไรบ้าง สี่ ขั้นตอนที่คุณเริ่มต้นทำตามได้ง่ายๆ ขั้นที่หนึ่งครับ ตั้งเป้าก่อน ผมให้เป้าแบบง่ายๆ คือ สิบ ปีต่อจากนี้ ซึ่งคุณสามารถทำได้ว่าคุณเก็บให้ได้สัก ศูนย์จุดสอง Bitcoin ถ้าใครมีเกินเหลือคุณเก็บซื้อไปเลยก็ได้นะ ศูนย์จุดสอง Bitcoin ผมไม่ได้ว่า แล้วคุณเก็บคุณบอกว่าเงินนี้ไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรมาก ถ้าคุณซื้อตอนนี้แล้ว ห้า ปี สิบ ปี ถ้าใช้กระบวนการ ดี ซี เอ มี goal มีเป้าหมาย ผมให้คุณแล้วว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง Bitcoin ขั้นที่สองล่ะในการที่จะทำ strategy นี้ให้สำเร็จคือ accumulation accumulation คือเก็บสะสม ผมไม่ได้บอกให้คุณซื้อทันทีทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่ง ซื้อทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สิ ตอนนี้ สามแสน คุณอาจจะทยอยซื้อสมมุติคุณหาเงินได้เดือนละประมาณสัก แปดหมื่น แสนหนึ่งเดือนละสัก แปดหมื่น อ่ะเดือนละสัก แปดหมื่น แล้วกันเป็นผู้จัดการแถวหน้านิดนึงเดือนละสัก แปดหมื่น คุณแบ่งมาซื้อ Bitcoin เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นระยะเวลาผ่านไปสักประมาณแปดปีเก้าสิบหกงวดแปลว่าถ้าคุณเก็บซื้อไปเดือนละหมื่นสมมุติราคาเฉลี่ยอยู่แถวๆนี้อยู่นะยังไม่วิ่งไปไหนนะเอาเลขกลมๆแปลว่าคุณจะได้ขั้นต่ำก็สัก ศูนย์จุดแปด บี ที ซี แล้วอะนี่คือคือเดือนละหมื่นเท่านั้นเองนี่คือกลยุทธ์เก็บสะสมแบบง่ายๆแต่ราคามันวิ่งขึ้นวิ่งลงสะบัดขึ้นสะบัดลงใช่ไหมมันจะเป็นค่าเฉลี่ยคุณอาจจะเก็บได้มากหรือเก็บได้น้อยกว่านี้ตามสิ่งที่ผมพูดทันอยู่เนาะขั้นที่สามครับหลังจาก accumulation คุณจะเป็นจะต้องทำการใส่ vault หรือเก็บรักษาคุณต้องรู้วิธีเก็บรักษา Bitcoin ไม่ให้เก็บรักษา Bitcoin ไม่ให้เจอศัตรูที่ศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดศัตรูที่อันตรายที่สุดมันอาจจะเป็นกิเลสระหว่างทางมันอาจจะเป็นคนข้างๆคุณที่ไม่เข้าใจมันอาจจะเป็นโค้ชเป็น mentor ของคุณมันอาจจะเป็นตัวคุณเองที่อยากจะเอามันออกมาใช้หรือตัวคุณเองที่แผนความตั้งใจของคุณไม่แน่วแน่มากพอกระบวนการเก็บรักษาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญวิธีความเชื่อวิธีการตัดสินใจและการเก็บรักษาเข้าใน vault หรือบางทีคุณอาจจะเก็บไว้ใน Exchange แล้ว Exchange ก็ปลิวเราจะเก็บยังไงให้มันปลอดภัยเราจะเก็บยังไงให้มันปลอดภัยจากคนอื่นและปลอดภัยจากตัวเราและจากคนรอบตัวที่เรารักนี่คือจุดต่างระหว่างนักลงทุนที่เก็บสะสมทรัพย์สินได้ไม่ให้มันแตกสลายระหว่างทางและ Bitcoin Golden Bitcoin Strategy อันที่สี่มันคือ Exit แผนจบเกมการเงินด้วย Bitcoin คุณอาจจะถือ Bitcoin ต่อไปก็ได้หรือคุณอาจจะออกมาเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้ใช้เลี้ยงดูตัวคุณเอาไว้ใช้เลี้ยงดูตัวคุณไปเรื่อยๆมันอาจจะเป็นธุรกิจที่เป็นกระแสเงินสดอาจจะเป็นแบบเต็นท์รถหรืออาจจะเป็นอสังหาอะไรที่เลี้ยงดูคุณไปได้เรื่อยๆแบบนั้นได้ทั้งสี่อันนี้คือ Golden Bitcoin Strategy กลยุทธ์แบบง่ายๆพื้นๆที่มัน concept concept แต่ concept ทั้งหมดนี้ครับมันจะไปถูก declare มันจะไปถูกลงรายละเอียดและให้คุณได้ทำตามเงื่อนไขต่างๆไปเรื่อยๆในตลอดสองวันที่ผมจะไปลง detail ของ Golden Bitcoin Strategy Save Set Goal Accumulate ใส่ Vault แล้วก็ Exit Plan คำถามที่ผมอยากถามว่าอนาคตของคุณจะสามารถควบคุมได้หรือเปล่า จะสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางของคุณเองได้หรือเปล่าผมอยากเชิญชวนครับเปลี่ยนให้ Bitcoin เป็นฐานที่มั่นคงก่อนที่โลกนี้จะแตกสลายก่อนที่ระบบการเงินจะสูญสลายไปผมอยากเชิญชวนให้คุณใช้ Bitcoin เป็นหนึ่งในฐานที่มั่นสุดท้ายเป็น last citadel เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายที่ทำให้ตัวคุณยังคงอยู่บนโลกใบนี้ได้และไม่สลายไปกับโลกใบนี้ไม่หล่นลงไปกับอัตราเงินเฟ้อที่ค่อยๆเกิดขึ้นผมอยากเชิญชวนคุณครับให้ใช้แผนนี้เป็นแผนการันตีเป็น last citadel จริงๆเป็นป้อมปราการสุดท้ายในการการันตีว่าสิบปีของคุณต่อจากนี้คุณจะการันตีว่าคุณจะใช้ชีวิตที่เหลือจากนั้นในการเกษียณในการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยใช้ แผน B หรือแผน Bitcoin ดังนั้นที่ถามคำถามกันมาตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วถามว่าทันไหม ผมตอบเลยว่าถ้าแผนของคุณ สิบ ปีคือทันการันตี แต่ถ้าคุณอยากได้ ห้า ปี คุณต้องวางแผนให้มันกระชับ และมีกระบวนการคิดชัดเจนและคำนวณอย่างชัดเจนมากขึ้น ห้า ปีต้องมีความเข้มงวดมากขึ้นครับ แต่ถ้าคุณหาเงินได้เดือนละ สองสาม แสน คุณจะทยอยเก็บไปทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Bitcoin ก็ได้ สิบ เดือนก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้ว สอง ปีคุณก็ได้เกิน ศูนย์จุดสอง แล้ว แต่ถ้าคุณยังรู้สึกไม่พอใจคุณก็เก็บเพิ่มไปก็ได้ ก็ค่อยเก็บเพิ่ม ผมยังเก็บเพิ่มตอนนี้ไม่บอกแล้วกัน เกือบพูดว่าเก็บเพิ่มเดือนละเท่าไหร่ แต่ผมยังเก็บเพิ่มเรื่อยๆ ผมเทรดเทรดเทรด ผมพอเทรดทำกำไรในคริปโตในเหรียญไหนได้ ล่าสุดทำกำไรใน Aster ได้ใช่ไหม ผมก็ไปซื้อ Bitcoin ต่อ เป็น Last Citadel ป้อมปราการสุดท้าย ผมอยากเชิญชวนให้คุณเลือกอนาคตที่ใช้แผนนี้ดูแลครอบครัวได้ ใช้แผนนี้พาคุณไม่เป็นภาระลูกหลานได้ และใช้แผนนี้ในการตัดสินใจว่าคุณจะจบเกมการเงินของคุณได้ง่ายๆ ดังนั้นผมชวนคุณ ถ้าคุณไม่รู้ว่า checklist ต้องมีอะไรบ้าง ผมพาให้คุณได้รู้ว่าจริงๆแล้วผมทำใน ไลน์ แอดของผมว่าจะเกษียณด้วย Bitcoin ต้องมี checklist อะไรบ้างประมาณ แปดเก้า ข้อ ถ้าคุณทำแล้วเกินสักประมาณ สี่ ข้อก็มีแนวโน้มสูงจะจัดการได้ แต่ถ้าได้สักประมาณสัก หก ข้อแล้ว ผมเชื่อว่าคุณมาถูกทาง แค่ต้องจัดสรรให้มันเป็นระบบใน Bitcoin Retirement and Legacy Checklist ตัวนี้ มันจะอยู่ใน ไลน์ แอดของผมนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับ พิมพ์ Golden ทัก ไลน์ แอดแบบนี้ไป แล้วพิมพ์ว่า Golden G O L D E N Golden นะครับ คุณจะสามารถได้ตัว checklist ตัวนี้ สิ่งที่ต้องทำคืออะไร คุณก็ดูใน ไลน์ แอดแล้วก็เลื่อนขวาไปเรื่อยๆ เลื่อนขวาไปเรื่อยๆ นะครับ เลื่อนขวาไปเรื่อยๆ เลื่อนขวาไปเรื่อยๆ ดูว่าอันไหนมีตอบใช่ คุณก็ตอบใช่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  ถ้าตอบใช่ทั้งหมดแล้ว ผมแนะนำครับว่าถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณอยากจะมาลง detail ว่ากลยุทธ์ Bitcoin Golden Bitcoin Strategy ให้ได้เห็นแผนชัดจะจบในกี่ปี ผมเชิญชวนให้คุณมาในคลาสที่ชื่อว่า Golden Bitcoin Strategy รู้เป้าเกษียณด้วย Bitcoin อย่างชัดเจนนะครับ สร้างแผนจบเกมการเงินใน แปด ปี รู้รอบเก็บขายตาม cycle และเครื่องมือคำนวณแผนเฉพาะตัวของคุณว่าคุณจะจัดสรรยังไงดี เพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงที่เป็นทำเวิร์กช็อปแล้วก็มีช่วงถามตอบนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเรียนสดไม่ได้ใน ไลน์ แอดนะครับ ใน ไลน์ แอดจะมีตัวเรียนแล้วบวกวิดีโออีก สาม เดือน วิดีโอได้แค่ สาม เดือนเนาะ เพราะว่ามันมีต้นทุนนะครับ ก็อาจจะเพิ่มราคาเข้าไปนิดหน่อย ถ้าเป็นวิดีโอก็ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถ้าใครสนใจ ไลน์ แอดเข้ามาแล้วก็พิมพ์ Bitcoin เลย ตอบคำถามทางบ้านก่อน เราซื้อเก็บผ่าน Bitkub แล้วอนาคตสามารถถอนมาเก็บเองได้ไหมครับคำตอบคือได้นะครับคำตอบคือได้ ซื้อผ่าน Bitkub แล้วค่อยเอาออกมาเก็บเองได้ ซื้อผ่าน Bitkub ค่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยๆ แต่ผมแนะนำนะว่าถ้าจะให้เหมาะสมคือเก็บเองในใน Vault ของตัวเอง หรือว่าในใน Hardware Wallet ของตัวเองได้จะดี แต่เท่าไหร่ที่จะเหมาะสม ถ้าเท่าที่ผมคำนวณออกมาแล้วคุ้มค่าโอนอยู่ประมาณสัก สองสาม หมื่นขึ้นไป มูลค่าหมายถึงเป็นบาทนะ มูลค่า Bitcoin เป็นบาทอยู่ประมาณ สองสาม หมื่นขึ้นไปก็เริ่มโอนออกมาได้แล้ว หรือประมาณ ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่ง ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Bitcoin เนี่ยก็เริ่มโอนออกมาได้แล้ว เนื้อหาของเราทั้งหมดคือถามว่าลงทุน Bitcoin ตอนนี้ทันไหม ถ้าแผนเกษียณของคุณคือ สิบ ปี ผมเชื่อมั่นว่าทัน แต่ถ้าแผนเกษียณของคุณคือ ห้า ปี เราต้องมาคิดแผนกันว่ามันจะเร็วขึ้นขนาดไหน มันจะเร็วได้ขนาดไหน ถ้าตัวคุณตอนนี้ สามสิบ ถ้าตัวคุณตอนนี้ สามสิบห้า ผมเชื่อว่าไม่เกิน สี่สิบห้า คุณทันแน่ๆ ถ้าคุณต้องการ แปด ปีอาจต้องกระชับแผนเข้ามาหน่อย แต่ถ้า Last Citadel หรือป้อมปราการสุดท้ายของคุณปี สามสิบห้า ผมเชิญชวนให้คุณมี ศูนย์จุดสอง บี ที ซี ในกระเป๋าสำหรับตัวคุณเอง และถ้าสำหรับคนที่คุณรักก็มีให้เขาอีกสัก ศูนย์จุดสอง ถ้าทั้งครอบครัวสมมุติครอบครัวคุณ ครอบครัวผมตอนนี้มี ห้า คน ถ้า ศูนย์จุดสอง คือปี สองพันสามสิบห้า ผมมีเกินแล้ว เพราะความตั้งใจของผมคือคนละหนึ่ง Bitcoin ผมไม่ได้ต้องการให้แค่เกษียณ ผมต้องการให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นในแผน Golden Bitcoin Strategy จะวันที่หนึ่งคือจบแผนของตัวคุณ และวันที่สองคือแผนเพื่อส่งต่อ Legacy และให้คนรอบข้าง คุณจะวางแผนตัวนั้นได้ยังไง คุณจะจัดการให้มันมีทรัพย์สินมูลค่าเพื่อเผื่อพวกเขาได้อย่างไร เพราะสุดท้ายการลงทุนครับ ผมเชื่อว่าการลงทุนคือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรัก คุณจบแผนตัวเองให้ได้ อยากให้คุณลองจินตนาการนะ คุณเก็บ Bitcoin ใช้เวลาไม่เกิน สิบ ปี แปดถึงสิบ ปี ยังแล้วเป็นการันตีเป็นป้อมปราการสุดท้ายสำหรับการเกษียณของคุณ พลาดแผนไหนก็ไม่รู้ แต่แผนนี้คุณไม่มีทางพลาด แผนนี้เป็นแผนสุดท้าย ผมก็มีแผนนี้เป็นแผนที่แบ็คหลัง และที่เหลือเงินที่เหลือผมสามารถตัดสินใจได้อย่าง worry free อ่ะไม่ต้องมีกังวลใดๆ เรื่องการเงิน แล้วก็ตัดสินใจลงทุนได้เต็มที่ใช้ชีวิตได้เต็มที่ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้การลงทุนคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรัก ให้คุณมีแผน Bitcoin และที่เหลือคุณอยากจะใช้ชีวิตก็ให้เต็มที่ครับ โอเค แล้วเจอกันในคลาส Golden Bitcoin Strategy นะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจ ขอบคุณทุกคนที่มาดูในไลฟ์นี้ เจอกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ